สมัยหนึ่งในระยะเวลาเกือบ 800 ปี พ.ศ. 1703 ถึง พ.ศ. 2493 เป็นช่วงระยะเวลาความเจริญรุ่งเรืองอันน่าเหลือเชื่อของอาณาจักรอีกหม่องหนึ่งในอุษาคเนย์ รัฐ 12 ปันนา อาณาจักร 12 ปันนา หรือประเทศ 12 ปันนา ที่ถูกสถาปนาขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ผู้เกรียงไกรกล้าหาญและชาญยุทธที่มีชื่อว่าพญาเจือง เป็นผู้รวบรวมหลอมละลายความแตกต่างทางชาติพันธุ์ สถาปนาหอคำเชียงรุ้งขึ้น และตั้งตนขึ้นเป็นพญาเจืองปฐมราชวงศ์อลโวสวนตาล ประวัติศาสตร์การเมือง 12 ปันนาได้ปรากฏในหนังสือพื้นเมืองต่างๆ ต่อเนื่องมานับตั้งแต่สมัยของพระองค์ อย่างไรก็ตาม นับเวลาตั้งแต่พญาเจืองประถมพระมหากษัตริย์ถึงเจ้าหม่อมคำลือพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย บางตำราก็บอกว่ามีพระมหากษัตริย์บริหารบ้านเมืองหอคำเชียงรุ้งถึง 41 ราชการ บางตำราก็บอกว่า 44 ราชการ บางตำราบอกไปถึง 45 ราชการ อันใดสิเป็นเรื่องจริงกันแน่ มันก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่สิเป็น 41 44 หรือ 45 ทุกพระองค์ล้วนแล้วแต่สืบเชื้อสายราชวงศ์อลโวสวนตาลที่สืบมาตั้งแต่พญาเจียงประถมพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น
ลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงและพืชพันธุ์ป่าไม้ของบ้านเฮาตามแนวทางศาสตร์แห่งพระราชา ต้นทางเป็นป่าไม้ ปลายทางเป็นประมง ตรงกลางเป็นกสิกรรม
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใสสาง มีเฮินลงเฮินใหญ่ใสงาม
ตามคำเอิ้นขานคล้องจองของพี่น้องชาวไทลื้อว่า ห้าเมือง ห้าเมืองตะเวนตก หกเมืองตะเวนออก อันหมายถึงเมืองหรือว่าพันนาทางฝั่งตะเวนตกของแม่น้ำโขงนั้นมีอยู่ห้าเมือง และ ฝั่งทางทิศตะเวนออกอีกหกเมือง ร่วมกันกับเมืองเชียงรุ่งซึ่งเป็นศูนย์กลางอีกหนึ่งเมือง รวมกันทั้งหมดแล้วเป็น 12 เมืองใหญ่ หรือว่า 12 พันนานะครับ แม่น้ำโขงนี่ก็แปลกนะครับ การไหล <laughs> ไหลจาก เทือกเขา ฝั่งทางทิเบต ไหลลงมาจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ไหลจากทิศเหนือลงมาทิศใต้ จั่งได้แบ่ง ที่ตั้งของแม่น้ำโขงบอกว่าเป็นฝั่งตะเวนออก ฝั่งตะเวนตก บ่คือแม่น้ำส่วนหนึ่งส่วนอื่นของเมืองจีน อย่างแยงซีนี่ก็คือจากตะเวนตกไปทางทิศตะเวนออก อันนั้นเขาสิว่าฝั่งเหนือฝั่งใต้ แต่ว่าสำหรับแม่น้ำโขงเนี่ยแบ่งพื้นที่ออกเป็นว่าฝั่งตะวันออกตะวันตกเพราะว่า แม่น้ำโขงเนี่ยไหลจากทิศเหนือลงมาสู่ทิศใต้ความเป็นจริงของ การแบ่งเขตปกครอง เป็นระบบพันนานี่มีความนิยมใช้กันในภูมิภาคแถบนี้จนถึง ในอาณาจักรล้านนาต่อมาพุ่นเลยครับพี่น้องอาจจะเป็นเทคนิคหรือว่า เป็น วิวัฒนาการทางด้านการปกครองของพี่น้องไทเฮาทางในดินแดนอุษาคเนย์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตนเองแต่กี้บ่มีหรอกคำว่าประชาธิปไตยบ่มีคำว่าคอมมิวนิสต์เป็นวิวัฒนาการพัฒนาการบริหารจัดการบ้านเมืองซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงกันมาตลอดตั้งแต่โบราณแล้วนะการแบ่งปัน การแบ่งเขตการปกครองการบริหารจัดการในรูปแบบของพันนานี่ถือว่าเป็นการบริหารจัดการบ้านเมืองการปกครองแบบที่ได้ผลถือว่าอยู่ในระดับดี อยู่ในระดับดีที่อาณาจักรอื่นหรือว่ารัฐอื่นประเทศอื่นเอาไปเลียนแบบนำนะครับเอาไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เหมาะสมกับท้องถิ่นเอามาปกครองแต่ว่าก็ยังใส่คำว่าพันนานี่คือระบบการปกครองในสมัยก่อนนะครับทุกมื้อนี้สิมีแต่ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ <laughs> สังคมนิยมกับทุนนิยมนะครับสังคมนิยมกับโลกเสรีไปซั่นนะ อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการ ทางด้านการเมืองการปกครองขึ้นมาอีกแน่เปลี่ยนแปลงมาตามเวลานะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับในเรื่องของการเมืองมีการพัฒนาอีก100 200 ปีข้างหน้าสิเปลี่ยนแปลงไปแนวใดก็บ่สามารถสิรู้ได้คือกันแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือระบบพันนาระบบปันนาเนี่ยถือว่าเป็นระบบการเมืองการปกครองที่มีประสิทธิภาพอยู่ในระดับที่รัฐอื่นประเทศอื่นเนี่ยสามารถเอาไปพัฒนาบ้านเจ้าของได้มีการเลียนแบบกันนะครับโดยพี่น้องชาวอาณาจักรล้านนา ซึ่งมีหลักฐานเป็นการแบ่งเขตการปกครองในระบบปันนาเนี่ยมีไว้ให้เห็นคือกันครับหลักฐานในตำนานพื้นเมืองของเมืองเชียงใหม่ตอนหนึ่งที่กล่าวถึงเขตแดนของเมืองเชียงแสนที่สร้างขึ้นบริเวณเมืองเงินย่างนะครับ บริเวณเงินย่างเดิมเนี่ยโดยพญาแสนภูพระราชนัดดาของพญามังรายนะครับหลานของพญามังรายเมื่อ ราวปีพ.ศ. 1871 ตอนหนึ่งว่าดังมักแคว้นเขตแดนเมืองเชียงแสนทั้งมวลมี32พันนาและสิเห็นว่าการแบ่งเขตการปกครองแบบพันนาเนี่ยได้ถูกเอามาใส่ในดินแดนอาณาจักรล้านนาแม่นแท้แน่นอนนะครับเพียงแต่การแบ่งพันนาเนี่ยของล้านนานั้น แต่ละพันนาอาจจะเป็นเพียงหน่วยการปกครองย่อยเมืองหนึ่งอาจจะมีหลายพันนานะครับอย่างเช่นที่เมืองเชียงแสนเนี่ยมีถึง32พันนาและระบบพันนานี่อาจจะเป็นต้นตอต้นกำเนิด ส่งผลต่อการสถาปนาอาณาจักรล้านนาเนี่ยซึ่งพญามังรายได้สถาปนาขึ้นโดยเอาเมืองใหญ่ทั้งหลายนะครับมาร่วมกันเป็นอาณาจักรเดียวกัน และเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ระดับล้านนาเป็นล้าน <laughs> มีนาเป็นล้านนะครับ คือล้านนา ที่นี่อวยกลับไปถึง 12 ปันนาครับพี่น้อง ดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ถือว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุด โดยมีที่ตั้งอยู่ตรงกลางที่ ลุ่มหุบเขาริมแม่น้ำโขง ซึ่งพี่น้องชาวไทลื้อเอิ้นว่าแม่น้ำล้านช้าง ส่วนพี่น้องจีนนะครับ จีนแผ่นดินใหญ่นี่เอิ้นแม่น้ำล้านช้าง หรือว่าแม่น้ำโขงว่าแม่น้ำหลันซาง หรือว่าหลันซางเจียง บรรยายตามภูมิประเทศเป็นแบบป่าเขตร้อน มีฝนตก มียามฝนนะครับ ฝนตกชุก แต่บ่มีหิมะตก อากาศก็บ่หนาวเย็นเกินไป พื้นดินจึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้ ป่าไม้เขตร้อนนะครับ มีความหลากหลายทางชีวภาพ ชีวพันธุ์ มีความเขียวขจีตลอดทั้งปี ในผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์ด้วย สิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับ ช้างม้า วัวควายกระทิง <laughs> วัวกระทิงควาย ควายป่านกยูงนะครับ โดยเฉพาะนกยูงเนี่ย 12 ปันนานี่หลายนะครับ จนเขตปกครองตนเอง 12 ปันนาเนี่ย เอานกยูงมาเป็นสัญลักษณ์ของ 12 ปันนานะครับ ซึ่งดินแดน หม่องอื่นในประเทศจีนอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย บ่ได้มีสภาพอุดมสมบูรณ์แบบนี้ แบบ 12 ปันนานะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ปลูกอ้อย ปลูกยางพารา ปลูกกาแฟ ปลูกปาล์มน้ำมัน ปลูกมะพร้าวนะครับ ส่งขายไปยังเมืองอื่นๆในประเทศจีน 12 ปันนาได้รับสมญานามจากอาณาจักรจีนนะครับ ว่าเป็นอาณาจักรแห่งต้นไม้ เปรียบเสมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของมณฑลยูนาน และเป็นดินแดนหนึ่งที่รัฐบาลจีนมีความภาคภูมิใจที่สุดนะครับ เฮ็ดให้ประเทศจีนได้ชื่อว่ามีผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล มีสภาพภูมิประเทศ ผืนป่าครบ ตั้งแต่ดินแดนน้ำแข็งแบบขั้วโลกจนถึงป่าเขตร้อนทะเลทราย แล้วก็มีแมกไม้ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์อย่างเช่นแถบเส้นศูนย์สูตรแบบ ผืนป่าใน 12 ปันนาเนี่ย ดินแดนเขตเส้นศูนย์สูตรกับประเทศอินโดนีเซียนะครับ ประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ฟิลิปปินส์นี่แหละ ป่าไม้หลาย 12 ปันนาดำรงความมั่นคงเฟื่องฟู อยู่มาในราวๆ100 กว่าปีก็ถูกรุกรานนะครับ ย้อนกลับอดีตได้บัดนี้ <laughs> ถูกรุกรานอีกเทื่อนึงโดยพี่น้อง หลังจากที่ตั้งอาณาจักรขึ้นมาตั้งแต่ในราวปี พ.ศ. 2115 นะครับ เลยมาจนมาฮอดปี พ.ศ. 1835 100 กว่าปี พญาเจืองนะครับ ในราวปี พ.ศ. 1723 จังสิแม่น ล่วงเลยมาถึงราวๆปี พ.ศ. 1835 100 กว่าปี จีนเขามารุกรานนะครับ โดยสมัยนั้นพี่น้องชาวจีนมีฮ่องเต้ในราชวงศ์ของมองโกเขามารุกราน จังได้ตกอยู่ในอำนาจของจีนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ โดยประเทศจีนได้แต่งตั้งเจ้าแสนหวีฟ้าขึ้นเป็นกษัตริย์เชียงหลงเชียงฮุงเนี่ยชื่อ คำว่าแสนหวีเนี่ยเป็นภาษาจีน ภาษาจีนกลางครับ มาจากคำว่าแสนเว่ย ซวนเว่ย <laughs> แม่นบ่แสนหวีซวนเว่ยนะครับ มันคือกันหม่องใดเนาะ ซึ่งหมายถึงการโฆษณาปลอบโยน ตำแหน่งของเจ้าแสนหวีจังหมายถึงเป็นตำแหน่งผู้ที่มีหน้าที่ในการเกลี้ยกล่อมปลอบโยนพี่น้องราษฎรในเขตการปกครอง หม่องนี้ให้อยู่ในอำนาจของจักรพรรดิจีนอย่างอบอุ่นนั่นเองครับ